สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 10 เลขเด็ดงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 33 14 17 28 78 79 69 32 03 16 นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน2ชุดคือ 79 69 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด2ตัว 17 17 ของลาภผลพูนทวีเป็น 71 28 78เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด2ตัว 17 17 ของเลขประชานิยมเป็น 71 28 78 03 03 ของเลขประชานิยมเป็น 30 16 16 ของเลขประชานิยมเป็น 61 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุด2ตัว 17 17 ของเสือตกถังเป็น 71 28 28 ของเสือตกถังเป็น 82 เทียบชนกับเลข8ทิศ ชนกับชุด2ตัว 14 14 ของเลข8ทิศเป็น 41 และ 69 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ